สวัสดีครับ สวัสดีครับ โย <laughs> สวัสดีสูงจากพื้นดินนี่ <laughs> ก็กำลังเก็บองุ่นอยู่ เห็นองุ่นไหม มันไม่ใช่องุ่นหรอกผมพูดเล่น นี่คือเอ่อจะใช้ว่าตำนานผักหวานบ้านผมก็ได้นะครับ เพราะว่าผักหวานต้นนี้ผมเรียกว่าคุณย่าผักหวานมีอายุ เป็นร้อยปีแล้วนะครับ แล้วก็ท่านอายุมากจนเนี่ยคิดดูเหอะไส้เริ่ม โดนเขาเรียกอะไรไส้ไส้ของแกนของต้นน่ะ มีการผุไปแล้ว แล้วก็ ยังคงให้ผลผลิตอยู่นะครับ แต่ถือว่าน้อยลงนะ คือผมทำวิดีโอนี้จะเล่าสตอรี่ให้ฟังนะครับ เมื่อสามปีที่แล้วนะครับ ผมได้เข้ามาครอบครองพื้นที่แปลงนี้นะครับ เป็นมรดกของคุณยายผมทิ้งไว้ให้ แล้วก็มี ผักหวานต้นเนี้ยอยู่ อยู่หลังบ้านนู่นบ้านผมอยู่นู่น นู่นนู่นนู่นเห็นไหมเห็นหลังคาป่ะ <laughs> ผมก็เลยเสียดายนะครับ ปีแรกที่ได้เจอผักหวานต้นนี้ ออกลูกนะครับ ผมก็จัดการ เอาวิชาความรู้ที่มีเนี่ยนะครับ ทำการขยายพันธุ์ แล้วก็ ปลูกไว้ที่ข้างบ้านตัวเอง วันเวลาผ่านไปสามปี เดี๋ยวพาไปดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวเล่าต่อ <laughs> ผมนึกอะไรได้ผมก็เล่าไปเรื่อย อันนี้ยังอยู่บนต้นไม้อยู่เลย เอ่อข้างล่างเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าผักหวานเนี่ยเริ่มอายุเยอะแล้วนะครับ ดูด้านล่างนะครับ เห็นสีน้ำตาลนั่นไหม อ่ะ ไอ้ก้อนๆสีน้ำตาลนั่นคือปลวกนะครับ คือผักหวานต้นนี้อายุมากขนาดที่แก่นที่เป็นข้างในเนี่ยเริ่มแห้งและปลวกก็เริ่มกิน คือต้นไม้เนี่ยทำความเข้าใจก่อนต้นไม้เนี่ยไม่ได้ตาย เพราะว่าโดนปลวกกินนะครับ เพราะว่าปลวกกินของตาย เข้าใจไหม ถ้าต้นไม้ <laughs> ไม่แห้งไม่ตายปลวกจะไม่มาขึ้น เพราะฉะนั้น ต้นไม้ต้นนี้อายุเยอะครับ จึงมีส่วนแห้งข้างใน โพรงขึ้นมาอย่างเงี้ยปลวกก็เข้ามาจัดการมันเป็นระบบนิเวศนะครับ ที่เขาจะทำงานร่วมกัน บางทีเราเคยเห็นปลวก ขึ้นตามผิวต้นไม้นี่ไม่ใช่ว่าต้นไม้จะตายนะครับ บางทีปลวกเขาก็มากินผิวที่ต้นไม้สลัดทิ้งอะ ปลวกทำหน้าที่เป็นสครับ <laughs> จัดการผิวที่เซลล์ผิวที่ตายแล้วให้กับต้นไม้นะฮะ เนี่ยนึกอะไรได้ก็เล่าไปเรื่อยเปื่อยอู้มันเพลินจริงๆนะ แต่ที่จะเหนื่อยอีกอย่างนึงคืออีตอนขัดเม็ดนี่แหละ <laughs> โอ้ยพอก่อน ดู นี่ก็จะเต็มถังแล้วกระป๋องนี้ สิบหกลิตรแต่คิดดูเหอะ น่าจะมีเกือบพันเม็ดเอามั้งนี้ ก็ยังเหลือคาต้นที่ยังเขียวๆเหลืองๆอยู่ เอางี้เดี๋ยวจะมืดซะก่อนเดี๋ยวผมพากลับไปที่ ข้างบ้านผมเพราะว่าผมปลูกผักหวานป่าไว้เป็นรั้วเลยพาไปดูว่าผักหวานอายุสามปีโตได้ขนาดไหน อ่ะรีบไป เอาบันไดด้วยโอ้ย อ่ะเดินมาข้างบ้าน นี่เลย ผมเริ่มปลูกเนี่ยตรงนี้ เห็นไหมครับ ดูความใหญ่โตของกอนะครับ ของโคนอะไรล่ะกอบ้านเนี่ย <laughs> ผมปลูกจุดละประมาณสามเมตรสี่เมตรบ้างนะครับ แล้วก็ยาวไปเลยนู้นเลาะริมรั้วไป ต้นนี้เนี่ยสูง กว่าสองเมตรเลยนะ สมบูรณ์มากความจริงมันยังไม่ถึงสามปีหรอกสองปีกว่าๆ เนี่ยครับผมก็ปลูกยาวมาจนถึงตรงนี้เลย เรียบร้อยนี่แหละตำนานผักหวานที่พาไปดูมานะครับก็เดี๋ยวเข้ากระบวนการ แยกน้ำแยกเนื้อแยกเม็ดแล้วก็ เพาะครับเดี๋ยวจะขยายต่อให้ทั่วรอบบ้านเลยเคล็ดลับในการปลูกผักหวานมันก็ไม่ลับหรอกบอกขนาดนี้เป็นเคล็ดเฉยๆก็คือ ปลูกคู่กับชะอม work มาก